โอ้ วัยรุ่น 76 ว่ะ แน่นอนแท้ว่ะ ยืนหยัดอยู่ได้ตั้งแต่ 4 โมงเช้าฮอด 5 ทุ่มเลยตอนนี้ โอกาสในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่นะครับเนาะ ก็ม่วนๆ ยาวๆ กัน โอ้ย แน่นอนแท้ แน่นอนแท้ พ่อรวย <laughs> 76 ยังแจ๋วอีหลีว่ะนะครับ ส่วนพ่อกะนี่ก็คือใกล้แล้ว 70 แล้วนะครับ โอ้ ม่วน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 นะครับ ส่วนคุณผู้ชมก็ 60 กว่าแล้วคือกันนะครับ เกษียณแล้วนะครับ มาม่วนนำกันมื้อนี้ พ่อหงวนพร้อมนะครับ เป็นดีเจครับ รายการนี้เลยนะครับ พ่อหงวน ตอนนี้เปลี่ยน เรียกว่าครูกุ้ง ลูกสาวพ่อกะมา เรียกว่ารับช่วงต่อแล้วตอนนี้ โอ้โห จัดบทเพลงม่วนๆ นะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 1 มกราคม 2566 อ่ะ ม่วนๆ กันครับ ม่วนๆ กัน ดีใจ ดีใจ ในมื้อนี้ได้มาสัมผัสบรรยากาศชีวิตบ้านนอกเฮา ม่วนแบบบ้านนอกเฮา จริงใจกันนะ สุดยอด สุดยอด